Toyota Revo Z Edition รถปี 63 4 ประตูตัวเตี้ยจัดทรงหล่อๆ รถใหม่ไมล์น้อย วันนี้มาจัดโปรพิเศษนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจคันนี้ ราคาเพียง 440,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์งวดเพียง 7,900 บาทนะครับ ไม่เชื่อว่าไมล์น้อยมาดูกันเลยครับ